และ
วันนี้เลยค่ะ Tefal Brand Sale
เซ ลนี่
ขนจัดใหญ่จัดเต็มมาให้แบบนี้เลยนะคะ
ครับผม ไปชมกัน
เริ่มกันเลยที่ตัวแรกของเราเลยคือรุ่นอะไรคะพี่แบงค์
อ่า แน่นอนครับน้องมินอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับกับเตารีดแรงดันไอน้ำนี่ตัวนี้เป็นรุ่น จี วี เก้าแปดสองศูนย์ อี ศูนย์ นะครับ Tefal นี่เสร็จเหลือเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะกับรุ่นนี้เลยเตารีดแรงดันเตารีดไอน้ำอ่า
ค่ะ
เอฟ วี ห้าแปดเจ็ดแปด ที โอ Tefal ครับขนาดกำลังไฟ สองพันแปดร้อย วัตต์ครับประสิทธิภาพราบเรียบแน่นอนนะรีดที่จัดกันเลยพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ค่ะ
ไปดูใกล้ๆ
ข้ามมาเลยค่ะรุ่นนี้ของเราเลยสำหรับทั้งเตารีดและเตารีดผ้าที่จะอยู่ในเครื่องเดียวกันเลยจาก
โอ้โห
Tefal ตัวนี้ คิว ที สองศูนย์สองศูนย์ นั่นเองค่ะ
ครับเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ค่ะ
ดีไซน์คุ้นหน้าคุ้นตาแน่นอนนะครับ
กับชื่อ signature ของเขาเลยค่ะ
อ่า
Tefal Care for You
ยูโอ้โห
มาดูกันเลยว่า Care for You ตัวนี้จะ
นะครับ
Care for You ยังไงบ้าง
นี
เขาบอกว่า Care for You ตัวนี้เป็นเครื่องดูแลผ้าไอน้ำอัตโนมัติ
่ ชึบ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 นะ
เรียบได้ไม่ต้องรีดคือยังไงเขาสามารถที่จะขจัดรอยยับในเวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้น
โอ้โห สิบนาทีปกติ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้พิเศษเหลือเพียง สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับบอร์ดกันก่อนเลยแล้วกันเนาะนี่นะครับ
ค่ะ
ปึ๊บ
กับนี่เลยค่ะ อาร์ จี เจ็ดสี่สี่เจ็ด ดับเบิลยู เอช จาก Tefal นั่นเองค่ะโปรวันนี้เป็นยังไงคะพี่แบงค์
อื มนะครับ จัดกันไปครับเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
ค่ะเลยค่ะเครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์แบบด้ามเนาะ
นี่
ที วาย เก้าหกเก้าศูนย์ ดับเบิลยู ศูนย์ จาก Tefal นั่นเองค่ะ
โอ้โหขอ
ลดกันไปเลยเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้า
basic ก่อนเลยค่ะพี่แบงค์สำหรับเครื่องปั่นน้ำผลไม้ตัวนี้เลยรอบสูง
นี่
บี แอล เก้าแปดห้า เอ หกหก สองจุดสองศูนย์ ลิตรนั่นเองค่ะเหลือเพียง
นี่นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทเอง
นะคะเครื่องปั่นน้ำผลไม้
ครับผม
Tefal บี แอล สี่เจ็ดวาย
อืม
บี หกหก นั่นเองค่ะ
นี่ก็ สองพันเก้าสิบ บาทครับนะ
เราจัดสินค้าตัวนี้มาเลยค่ะสำหรับหม้อทอดของเรานั่นเองค่ะ
นี
นะคะแบรนด์ดังอย่าง Tefal ส่งเข้าประกวดถึง
่
สี่จุดสอง ลิตร อี วาย ห้าศูนย์หนึ่ง ดี หกหก ค่ะ
นี่เพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท